เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไอ้เบลก่อนค่ะ เอาแม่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 เอาแม่พร้อมยัง พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาไอ้เบลไอ้เบลค่ะไอ้เบลค่ะไอ้เบลก่อนไอ้เบลก่อนไอ้เบลก่อน ไอ้เบลก่อนไอ้เบลยังไงไอ้เบลยังไง ไอ้เบลค่ะไอ้เบลไอ้เบลก่อนไอ้เบลก่อน โอ้ยทันหมดเหรอ
ไปชิวไปแล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ชิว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 ไปแล้ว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 
<laughs> โอเคโอเค เอามีอะไรกิน กุ้งนะฮะโอ้โห กุ้ง นี่ก่อเตาย่างครับ บรรยากาศฝนตก ทำอะไรไม่ได้เลยต้องกินใน หน้าบ้านครับ นี่มีย่าง กุ้ง ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหม กุ้งครับแล้วก็จะย่างปลาหมึก
นี่ อันนี้เตรียมจะไปกางเต็นท์ใช่ไหมคะ ไปรถมารถมาลูกรถมารถมา รถมาแล้ว มาแล้ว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 
ปูอัดวาซาบิ วาซาบิอยู่ในรถ แง่เหรอคะ ทำไมต้องแง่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 คะ โอเค ใหญ่ไหม
เอาค่ะ อืมอันนี้อ่ะ ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 เดี๋ยวก่อนนี่ นี่นี่นี่ จ้ะ
นะครับ
เก่งมาก
ย่างหมึกครับไฟร้อน
ไม่มอมมอม
กระดองปลาหมึกนะฮะ ลองดู ปั๊บ นี่นะครับ ปิ้งย่างอาหารทะเล ที่ป่า เงียบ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  แม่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 อันเงียบเงียบ เงียบ โอเค
อืมดีนะ อืมอืมอืม ยินนะคะเดี๋ยว อืมอืม
ใหญ่ไหมครับ
อ่ะหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาลูกหยิบเอา no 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 นี่นี่นี่สิ นี่อันนี้ว่าแมนอันนี้ว่าแมนลูก นี่ว่าแมน เขี่ย เก่งมากเก่งมาก เก่ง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 ไม่เอาอันนี้วันนี้เปลือกมัน no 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 อ่ะ no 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 no
อื มผมก็บอกว่าแม่
No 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 กินเลยค่ะกินกิน no เผ็ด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 อันนี้จำไม่ได้ เผ็ดอืม อืม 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 อืม
เป๊ปซี่ป่ะแม่
ว้าว
เอา
อืม เก่งมากๆค่ะ เก่งมากเก่งมาก อืม พรุ่งนี้ค่อยไปดู ไก่
โอ้โหนี่ฮะ มาบ จริงๆว่าจะทำเมนูนะไข่กระทะใช่ป่ะครับ
ไข่กระทะตอนเช้า
เตรียมปูอัดมา หมูยอ แล้วก็มีกระทะมาเนี่ยฮะเตรียมกระทะ ชุดแก๊สที่ทำ ไม่น่าไข่นะฮะไข่มา ไม่น่าจะได้ทำ <laughs> ฝนมันตกนะฮะ ก็เลยอดกินหมูกระทะ ไข่กระทะนะฮะกินกุ้งไปก่อนโอเคไหมคะ โอเคไหมแอบเบลก่อนแอบเบลก่อนไหนแอบเบล
อันนี้นี่มาหยิบตรงนี้ไม่ใช่หยิบตรงนี้ลูก อย่าเก่งมาก นั่นแหละ อืมอืม
ครับบรรยากาศกลางคืน นะฮะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ ฝนตกช่ำๆ
อืมเก่ง